เอาแม่ มันเป็นไดนี่ มันเป็นตาสุกหรือบ่ เปิดเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ
เปิดเบิ่งติ
แม่ เปิดดู
เด้อ
เอ้า แม่ เจ้าสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้นะ
ที่หนึ่งอันเดียว ตัวเดียวอันเดียว กินนี่ยังบำรุงอันนั้น
ใช่ มันเป็นอะไรแม่ อันนี้บ่
เออ นี่แหละ
อ๋อ มันข้าวโพดข้าวโพดใช่ล่ะ
มันก็สิแซ่บด้วย
บ่
ซั่นเขาบ่เอิ้นตัวเดียวอันเดียวดอก
กินแล้วบำรุงอันนั้น
เออ กินแล้วก็บ่ กินอันใดก็บำรุงอันนั้นแหละ
นี่นะข้อยพอเข้าใจอยู่อันนี้ อันนี้มันแม่นบ่ มันคือน้อยใช่ล่ะ
อ๋อ นั่น
เอา เจ้าเฮ็ดอันไหนกินเนาะ
ฮะ นึ่งเอา
เอา เจ้าเฮ็ดไปไหน
เอาอันนี้ ฮองพื้น
มันมีหยังแน่น่ะ
ตะไคร้ บัวละพา ใบมะกรูด ดับกลิ่นมัน ใบมะกรูดนี่ก็หอม
เออ ดับกลิ่นมัน
แล้วก็ตั้งไฟ
อันนี้ โอ้ มันก็เป็นตานั่นคือมันขึ้นใหญ่เลยนะ
<laughs> นั่นเขาบ่เอิ้นตัวเดียวอันเดียวดอก กินอันใดก็บำรุงอันนั้นแหละ แซ่บอยู่ แม่เคยกินเด้ๆ
แซ่บบ่ ข้อยยังบ่เคยกินเลย
มัน
นี่ก็เทื่อแรกข้อยเลยเนี่ย เครื่องปรุงนี่มันเอาใส่แต่เกลือบ่
ใส่เกลือนั่นแหละ เขาก็เฮ็ดน้ำจิ้มต่างหาก
อันนั้นบ่ต้องใส่หยังหลาย ใส่แล้ว
บ่ต้องใส่หยังหลาย ถ้ากินแล้วมันจะติดใจ
โอ้ย
เดี๋ยวซื้อมากินทุกมื้อได้ไหมเนี่ย มันแพงเหรอ
เอ้า เจ้าเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
นี่ก็เฮ็ดน้ำจิ้มซั่นแหละบัดนี้ น้ำจิ้มมัน
เอามาพี่เลย
อันนึงมันก็แพงดิ
เออ ขอเชื่ออ่ะ พริกจิ้มกับแจ่วพริกผงเฮาธรรมดาละ
แจ่วพริกผงธรรมดา น้ำปลาใส่ชูรส
ที่ยังว่ากับไปปรุงแต่งเสริมอิหยังมันหลาย มัน
โอ้ เสีย มันหลายโพดเด้อ มันหลายดอก
นี่ละ นี่ละ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ปิดไว้บ่ ปิดไว้บ่มัน
ปิดไว้
นานบ่นี่มันสิสุกนะ
บ่นานปานใดดอก
เอาแม่ มันเป็นไดนี่ มันเป็นตาสุกหรือบ่ เปิดเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ
เปิดเบิ่งติ
แม่ เปิดดู
เด้อ กูก็ฮ้อน
โอ้โห
โอ้
โอ้โห มันสุกไปละ
สุก
วัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นใจร้อน เบิ่งดูมันเป็นอะไรหน้าตามัน บ่เคยกินเลย
แซ่บ เว้าแล้วกูก็อยากจ้ำอยู่คือกันเนี่ย
โอ้ย น้องเอ้ย หลายสุกอยู่ มันสุกแล้วแม่ จิ้ม
มันก็ฮ้อนดีเนาะ
สุกแล้ว สุกแล้วเด้อ นี่ละ กินแซ่บๆ นำกันนี่ พริกเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ดีหน่อย เป็นแจ่วขมหน่อยครับ กินกับผักแซ่บๆ